Hello welcome to BUI สำหรับวันนี้นะคะ ลูกนัทจะพาทุกคนไปกันที่หลักสูตรนานาชาติมหาวิทยาลัยกรุงเทพ หรือที่เรียกกันว่า Bangkok University International ค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปกันเลยค่ะ
หลักสูตรนานาชาตินะคะก็อยากจะบอกว่าเราตอบโจทย์ passions ของนักศึกษาแน่นอนค่ะ ก็คือเรามีทั้งหมด แปด สาขาด้วยกันนะคะ เรามีสาขาหลาย ๆ สาขานะคะที่ตอบโจทย์ตัวอย่างนะคะ สาขา Business English นะคะสำหรับในส่วนของนักเรียนที่สนใจอยากจะทำธุรกิจนะคะในต่างประเทศนะคะ รวมถึงในส่วนของเราเนี่ยนอกจากเรียนธุรกิจแล้วยังเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาในเรื่องของข้ามวัฒนธรรม เวลาเราจะไปทำธุรกิจต่างชาตินะคะ หรือว่าเราเรียนในส่วนของที่เป็นหลักสูตรที่เป็น Communication Strategy and Ideations นะคะก็จะเป็นหลักสูตรที่เป็นนิเทศ ซึ่งจะเน้นให้นักศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิเคราะห์ การคิดสื่อ การคิดในส่วนของกลยุทธ์ต่างๆนะคะ อย่างสมมติว่ากลยุทธ์ในการสร้างมีเดียต่างๆ รวมถึงการกลยุทธ์ในการที่จะเข้าถึงกับกลุ่มลูกค้านะคะ นอกจากนั้นแล้วเรายังมีในส่วนของหลักสูตรนานาชาติที่แบบเป็นที่นิยมก็คือ Culinary Art and Design นะคะ ก็คือจะเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการทำอาหารนะคะ แต่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำอาหารที่เน้นในเรื่องดีไซน์นะคะ อย่างเช่นจานอาหารหนึ่งจานเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดจะนอกจากอาหารอร่อยแล้วการดีไซน์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วยเหมือนกัน อาจารย์ของเราเนี่ยจะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะคะที่ช่วยให้น้องๆค้นพบตัวเองนะคะ ว่าบางทีน้องๆเข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่า เขาอยากจะเป็นอะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ของเราเนี่ยจะช่วยในการค้นหา passions นะคะ นอกจากนั้นแล้วเรายังมีบริษัทพันธมิตรต่างๆนะคะที่เขาเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงต่างๆ ในธุรกิจทั้ง แปด สาขาของเราที่เราเปิดสอนนะคะ ก็นักศึกษาจะมีช้อยทางเลือกมากมายในการตรงนี้นะคะ เรามีคอร์สเตรียมความพร้อมให้กับน้องๆนะคะที่สนใจในการเรียนหลักสูตรนานาชาตินะคะ เราจะมีอาจารย์ต่างชาตินะคะที่จะคอยช่วยแนะนำนะคะ เพราะว่าให้น้องๆเนี่ยได้มีความคุ้นเคยในการที่จะเรียนหลักสูตรนานาชาตินะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
ภาษาอังกฤษมันสำคัญถูกไหมคะ Around the world คือใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางใช่อาจจะมีภาษาประจำชาติ แต่ว่าก็คือภาษากลางก็คือภาษาอังกฤษ การที่เราเรียนภาษาอังกฤษอ่ะมันเป็นการขยายขอบเขตของเราว่า เราสามารถติดต่อสื่อสารให้กับคนทั้งโลก
คิดว่าหนูอยากจะบริหารร้านเสื้อผ้าของตัวเองอะค่ะแล้วก็แบบเอออาจจะเปิด
อืม
ไอ จี Instagram หรือ แพลตฟอร์มอื่นๆอะค่ะไม่ใช่แค่คนไทยได้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สภาพแวดล้อมสังคมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบสะดวกสบายอะไรประมาณนี้ค่ะให้เหมือนมอกรุงเทพจะให้การทำกิจกรรม ใช่ เน้นการทำกิจกรรมให้เราปฏิบัติจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหนูเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ด้วย
อ่าหนูคิดว่าการเรียนหลักหลักสูตรนานาชาติมันทำให้เราได้ในส่วนของภาษาด้วย แล้วหลักสูตรนานาชาติมันสามารถนำไปต่อยอดได้โดยการที่อ่าเราอาจจะมีการไปทำงานในต่างประเทศ หรืออาจจะมีการไปทำงานกับต่างชาติได้อะไรได้อย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ค่ะมันมันสามารถก้าวหน้าสู่สากลได้ค่อนข้างมากค่ะ
หนูชอบพี่ๆรุ่นพี่แล้วก็อาจารย์มากค่ะดู friendly ดูเป็นมิตรดู nice มากเลยค่ะอืมทำให้แบบว่า ใช่อะมันมันได้อะมันแบบอืมชอบอะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหลักสูตรนานาชาติ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ วันนี้นะคะน้องๆแต่ละคนมี passion เป็นของตัวเองกันทั้งนั้นเลยค่ะสำหรับใครที่มี passion ดีๆ แบบนี้นะคะ สามารถมาออกแบบความสำเร็จของตัวเองได้ที่นี่ค่ะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ใครนะคะที่อยากจะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือ Facebook Fanpage Bangkok University ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ลูกนัดต้องขอลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย